บ๊ายบาย อะไรครับ หนูกินข้าวอะไรลูก กินอะไรนะ โจ๊กเหรอลูก
กินต้ม
อ๋อ ข้าวต้ม โอ้ กินข้าวต้มกับพี่อิงนะครับ วันนี้น้องไอดินกินข้าวเที่ยงคือ
กินน้ำ
กินข้าวต้มนะครับ ส่วนพี่อิงนั้นกินปลาดุกนะครับปลาดุก
กินน้ำ
ปลาดุกนะครับปลาดุก ปลาดุกปิ้ง
บาตุบาตุบาตุ
ปลาดุก อาหารเที่ยงของน้องไอดินกับน้องอิงอิงนะครับ เด็กเลี้ยงน้องครับ เด็กเลี้ยงน้อง เลี้ยงน้องนะครับ เลี้ยงน้องไอดิน ไอดินกินข้าวต้มอร่อยไหมครับ
กินน้ำ กินน้ำ
กินน้ำข้าวต้ม อ๋อ กินเองด้วย โอ้เก่งมากเลยลูก อะ อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลย อร่อยไหมลูก
เอา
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 เสียง
ปิดลม
ปิดลม นั่นไงพัดลมก็เย็นอยู่ด้วยลูก
เอาวะ
ครับ
เอาบะเอา บิด ปิดลม
อ๋อ หนูร้อนเหรอลูก ปิดพัดลม อ๋อ เดี๋ยวป๋าเปิดให้ เดี๋ยวป๋าเปิดให้ครับ เดี๋ยวป๋าเปิดให้ เดี๋ยวป๋าเปิดให้นะครับ เอากินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อน ไหนข้าวต้มให้ป๋าดูหน่อย ต้มใส่อะไร
ต้ม
อ้ายต้มใส่ไข่ พี่อิงต้มให้น้องเหรอ
แม่ต้มไว้
แม่ต้มไว้ให้ป้อนน้อง โอ้ น้องก็สบายเลย นั่งตักพี่กินข้าว เด็กเลี้ยงน้อง พี่สาวเลี้ยงน้องนะ อยู่บ้าน
อิงบิด เอาอิงบิด
พ่อป๋าเปิดให้แล้ว เปิดพัดลมเย็นๆ กินข้าวอร่อยนะลูก อร่อยไหมครับ
ตัวอิง
อร่อยไหมครับ ส่วนพี่ กินปลาทูปลาดุก <laughs> อร่อยไหมปลาดุก
ครับ
กินข้าวอิ่มแล้วครับ กินปลาดุก
ก้างเยอะอะ
ก้างมันเยอะอย่าป้อนน้องนะ เดี๋ยวมันจะคาคอ น้องไอดินชดกินข้าวนะลูกกินข้าวเลย อ๋อ กินเองก็เป็นแล้ว เด็กน่ารักเขาว่า อะไรลูก
จ้า
ไม่มี มันมีก้างลูกข้าวต้มไม่มีก้าง ดูให้น้องหน่อยมีก้างเหรอ
อืม
มีอะไร
น้ำ
มันเป็นน้ำ โอ้ย ไม่มีก้างลูก ไม่มีก้าง เอาชด
ตอนเด็กหนูไม่กล้ากินปลาเลย
โตมาทำไมกล้าล่ะลูก
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแต่ก่อนอะมีปม <laughs> ก้างติดคอบ่อย ไม่กล้ากินเลย
น่ะดูน้องอร่อยจังเลยน้องกินข้าว
บา
กินปลา
หมดละ
ปาปา
อ้าว ปลาหมดแล้ว
อิง
ความน่ารักระหว่างสองคนนะครับ สองคนพี่น้อง พี่สาวกับน้องชาย นะครับ พี่เลี้ยงน้อง น้องเลี้ยง อ้าว มัมมัมลูก มัมมัม
ไป ลุกก่อน ลุก
ยัง
อ้าว อิ่มแล้วเหรอครับ
พี่เอาของไปเก็บก่อน
เอานั่งกินข้าวดีๆ ลูก
ป้า
อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พูดดังๆ ครับ อร่อยครับ อร่อยครับลูก
ดัง
อร่อยครับ
บ้า
ครับ ไม่มีก้างลูก ไม่มีก้าง เป็นข้าวต้มลูก กินเลย มันเป็นข้าวต้มนะครับ กินเลยครับ ไอดินกินข้าวต้มนะครับ กินเองด้วย โอ้ย เก่งจังเลยลูก โอ้ มีไข่ด้วย ใส่ไข่นั่นนะลูก ไข่ ไข่ เห็นไหมลูก ไข่ นั่นเป็นไข่ อ่ะ กินเลยลูก เอา ชดกินเลย มีประโยชน์ลูก มีโปรตีน มีประโยชน์ด้วยลูก ไข่ เป็นไข่ขาวลูก ไข่ขาว ไข่ขาวครับ หม่ำเลยครับ หม่ำเลยครับ หม่ำเลย หม่ำเลยลูก เออ โอ้ย เก่งจังเลย กินข้าวเองก็เป็น
ตั้ง
ครับ ไม่มีก้างนะลูก ข้าวต้มไม่มีก้างลูก ต้มใส่ไข่ไม่มีก้างนะครับ หนูกินได้เลยนะครับลูก เอากินเลยลูก เอา
ตั้ง บ้าตั้ง
อ้าว ป๊าถ่ายให้แล้วนี่ ป๊าถ่ายโอให้อยู่นี่ ป๊าถ่ายวิดีโอให้หนูอยู่ครับ
ป๊าให้หำดินใจป๊า
ถ่ายให้หำดินอยู่ครับ หำดินกำลังกินข้าว ป๊าถ่ายโอให้หน่อย ถ่ายแล้วครับ ป๊าถ่ายโอให้หนูแล้วนะครับ
ตั้ง ป๊าตั้ง
ไม่มีก้างครับลูก ไม่มีก้าง ไม่มีก้างนะ ข้าวต้มใส่ไข่ไม่มีก้างนะลูก โอเคครับลูก
เอามา
อ้าว โอ้ โอเคเลยครับ